ไทยนอร์ทซัมฟูนฮูดาแลนด์ภูมิใจเสนอ วิถีไทยไกลบ้าน
ดิฉันจะพา ไปคุยกับน้องคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนไทยที่เก่งคนหนึ่งเหมือนกันนะคะเขาเขาเป็น ประธานบริหารบริษัทของชาวนอร์เวย์นะคะ เราไปฟังเขาดีกว่าว่าเขาความเป็นมาอย่างไรเขาถึงได้มาเป็นถึงประธานบริหารงานของบริษัทของชาวนอร์เวย์นะคะ และน้องคนนี้ก็เป็นคนไทยนะคะ สาวโคราชค่ะ เดี๋ยวเราเชิญไปฟังเลยนะคะ
สนับสนุนโดยส่งเงินกลับไทย มั่นใจเรีย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะหนูช่วยแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ชื่อกนิษฐ์นันเร่งพิมายนะคะ ชื่อเล่นชื่อหน่อย
นอร์เวย์กี่ปีแล้วคะ
มาอยู่นอร์เวย์ยี่สิบปีแล้วค่ะ
อ๋อแล้วทำงานที่ไหนอะคะตอนนี้
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนที่หนึ่งนะคะ ชื่อบริษัทเบียร์นยุนสัน อาร์ เอส ค่ะ
ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็น Import Export ค่ะ
อ๋อ import export
ค่ะ
แล้วหนูทำตำแหน่งอะไรนะคะ
เป็นตอนนี้ทำหน้าที่เป็นประธานบริษัทค่ะ
โอ้ยน่าภูมิใจจังเลยนะคะแล้วก็ เห็นมีแต่ฝรั่งเข้ามาในนี้นะคะมีแต่ฝรั่งเขาทางนั้นเลยนี่คะ
ค่ะ มีแต่คนนอร์เวย์ค่ะ ไม่มีคนไทยหรือไม่มีคนต่างชาติเลยค่ะ
อ๋อ ไม่มีคนไทยเลย อยู่ในตำแหน่งประธานบริษัทเก่งมากเลยนะคะภูมิใจมากเลยนะคะ
มาอยู่นอร์เวย์ได้ยี่สิบปีแล้วนะคะเลยมานอร์เวย์ปีสองพัน มาอยู่นอร์เวย์ใหม่ๆนะคะ ก็เริ่มทำความสะอาด ตอนนั้นอยู่ที่อำเภอซัมนางะนะคะ ก็มีทำความสะอาดร้านค้า ทำความสะอาดโรงแรมที่เป็นโมเทลอยู่ที่ซัมนางะ แล้วก็ไปสมัครทำงานที่โรงงานทอถุงเท้า ซาฟาฟาบริกซัมเอซัมนางะนะคะ ก็ทำมาเกือบจะทุกอย่าง เป็นพนักงานเสิร์ฟชั่วคราวด้วย ถ้าเกิดว่าเขามีงานที่เบียร์แคมตอนนั้นก็เขาก็เรียกไปช่วยเสิร์ฟ เป็นแคชเชียร์ด้วย ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เป็นประจำ เพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนวีคาเรียกเราไปทำเป็นช่วงๆนะคะ
งานชั่วคราว
งานชั่วคราวค่ะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกแขนง <laughs> ทำทุกอย่าง ก็ เพื่อศึกเพื่อเพื่อจะเก็บเกี่ยวเอาภาษานะคะ แล้วทางอำเภอเนี่ยอันนี้หนูหนูว่าดีมากเลยอำเภอเขาจะช่วยให้เราเรียนรู้เรื่องภาษาเขาให้สิทธิการเรียนต่อ มีสองสาขาก็คือเป็น barne- og ungdomsarbeid แล้วก็ omsorg andre omsorg ก็คือทำงานที่บ้าน คนชราบ้านพักคนชรานะคะ แต่ว่าด้วยที่ตัวเองไม่ชอบงานตรงนั้นก็ไปฝึกงานอยู่ที่ barnehage หกเดือน แต่ก็ไม่ชอบทำไม่ได้ <laughs> เพราะ แล้วก็ไปฝึกงานที่บ้านพักคนชราแล้วค่อยสิทธิ์เรียนต่อ แล้วก็ให้ dagpenger ให้เงินค่า เงินประจำวันด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้ สนใจตรงนั้นก็เลยไปเรียนต่อบัญชีแทนนะคะ ก็ทางศึกษาอย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ศึกษาผู้ใหญ่ ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
ก็เรียนทางอินเทอร์เน็ต
ค่ะ เรียนทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปสอบ ถึงเวลาเขาก็จะมีห้องสอบก็เรียกไปสอบข้อเขียนนะคะ ที่ที่ออสโลด้วยตอนนั้น ตอนที่ทำงานบริษัทนี้ได้เป็นผู้ช่วยผู้เอฝ่ายบัญชีได้ปีหนึ่งนะคะ ก็เริ่ม สมัครเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยที่นอร์เวย์เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะคะ ก็ใช้ประสบการณ์หนึ่งปีแล้วก็ อายุเกิน ยี่สิบห้า คือเป็น Real Kompetanse เพื่อขอสอบเข้าสมัครเรียนต่อสายบัญชีของมหาวิทยาลัยที่นี่ค่ะทำงานบริษัทผู้จัดการฝ่ายบัญชีบริษัทที่ซันวิแกนห้าปีนะคะ ก็เลย มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงชีวิตการทำงาน แล้วก็มาสมัครงานที่บริษัทที่นี่นะคะ เมื่อปี สองพันสิบสาม ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบัญชี นะคะทำมาอยู่ได้ สาม ปีก็เลื่อนมาเป็นผู้จัดการฝ่ายการเงินนะคะ แล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วก็เลยได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นประธานบริษัทค่ะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวมา หลาย ๆ ปี ตำแหน่งนี้ก็คือเรารับผิดชอบตั้งแต่การเงินการบัญชี แล้วก็บุคลากรของบริษัทนะคะ ด้วยความที่เรา มีประสบการณ์ทุกด้านในงานของบริษัทเขาก็เลยเลื่อนตำแหน่งนี้ให้ค่ะ ให้ความไว้ใจแล้ว
โอ้ยินดีด้วย เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ขอชื่นชมที่หลักนะ
หน้าที่หลักของหน่อยนะคะ ในตำแหน่งประธานผู้จัดการก็คือ รับผิดชอบทั้งการเงินของบริษัทนะคะ บุคลากรของบริษัท และก็เอกสารทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าและเพราะว่าเราทำเกี่ยวกับการเงินมาก่อนอยู่แล้ว เราก็สามารถจะ อนุมัติการเงินแล้วก็ทุกอย่างให้กับบริษัทได้ อันนี้ก็
คือว่าบริหารเป็นผู้บริหารหลักถูกไหมคะ
ค่ะ
ทั้งด้านบริหาร บริษัทบริหารการงานบริหารการเงินและบุคลากรถูกไหมคะ
ค่ะ ไม่แต่ไม่เป็นเซลล์อย่างเดียวคือไม่ทำก็ไม่ขาย
ก็ต้องก็ต้อง ไม่ได้เป็นเซลล์อย่างเดียว แต่ครูนี่ชอบเป็นเซลล์
<laughs> จะอยู่เบื้องหลังนะคะจะอยู่เบื้องหลังทุกคน
ชอบมากเลยเป็นเซลล์
<laughs> พนักงานจะมีความรู้มากคือเขาจะเก่ง แต่ละคนจะเก่งคนละด้านกัน คือเราจะเป็นตัวประสานงาน คือมันมีหลายแผนก บริษัทเอแผนกหนึ่งคนหนึ่งทำเกี่ยวกับนำเข้าสินค้าผักผลไม้เงี้ย อีกคนหนึ่งทำเกี่ยวกับพลาสติก อีกคนหนึ่งทำเกี่ยวกับอาหาร เป็นพวกอาหารทะเลนะคะนำเข้าอาหารทะเลอ่าเขาก็จะแบ่งงานกันตรงนั้น แต่เราคือทุกทุกอย่างจะต้องผ่านเรา เพราะเราจะต้องเป็นคนอนุมัติแล้วก็ เหมือนกับกระจายงานประสานงานให้นะคะ แต่ว่าองค์กรที่นอร์เวย์นี่จะไม่เหมือนที่บ้านเราเพราะความที่เท่าเทียมกันนะคะทั้งผู้ชายค่ะทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ถึงแม้จะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
สิทธิเท่าเทียมกัน
แต่ทุกคนนี้จะมีความมีสิทธิเท่าเทียมกันก็คือจะไม่มีระบบ เจ้านายลูกน้องนะคะแต่ส่วนใหญ่จะใช้ระบบเพื่อนร่วมงานนะคะทุกทุกคนคุยกันได้ทุกเรื่อง หน่อยจะพยายามส่งเสริมตรงนี้ก็คือให้ทุกคนเป็นทีมเดียวกันทำงานร่วมกัน ถึงจะประสบการณ์หรือว่าอายุจะต่างกันหรือว่าความเต็บผู้ชายผู้หญิงจะไม่มีแบ่งแยกตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะค่ะจากฝรั่งเขา เขายอมรับเราได้ตรงที่ว่าเราแสดงผลงานให้เขาเห็นแล้ว ถึงเวลานี้เราจะทำอะไรมันก็เลยเหมือนกับว่าเขาให้ความร่วมมือดีมากๆเลยค่ะครู อันนี้คือความเท่าเทียมกันของพนักงานบริษัทที่นอร์เวย์เนี่ยเป็นประธานบริษัทก็ต้องทำทุกอย่างนะคะ เช็คความเรียบร้อยในห้องทานข้าว การทำงานอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะความรับผิดชอบก็จะเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ ภาษาก็จะยากขึ้นเพราะว่าต้องติดต่อกับทั้งธนาคาร ประกันบริษัทประกันลูกค้าแล้วก็ ก็มีบ้างนะคะปัญหาก็คือภาษาก็ หลังจากรับตำแหน่งนี้มาก็ต้องติดต่อกับ ลูกค้าแล้วก็ผู้ส่งออกจากหลายๆประเทศทั่วยุโรปนะคะภาษาอังกฤษก็เลยต้องเน้นหน่อยก็พยายามฝึกฝนตัวเองนะคะภาษานอร์เวย์นี่ก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาก็ยังต้องได้ฝึกฝนอยู่เรื่อยๆเพราะบางคำนี่ไม่ค่อยได้ใช้เป็นภาษาทางราชการภาษาเกี่ยวกับภาษีอะไรเงี้ยก็มีบ้างนะคะปัญหา แต่คือ เราก็ ต้องฝึกฝนตัวเองเรื่อยๆก็เรียนต่อแล้วก็พยายามฝึกฝนตัวเองในการใช้ภาษาอังกฤษภาษานอร์เวย์แล้วก็กฎหมายก็ต้องอัปเดตเรื่อยๆค่ะเพราะว่าการทำกับเอนำเข้าและส่งออกนี่ก็ มันจะมีกฎหมายที่ปรับเปลี่ยน บ่อยมากก็คือต้องพยายามนะคะพยายามฝึกฝนแล้วก็หาความรู้ ตลอด ไม่มีวันไม่มีวันต้องคือจะหยุดไม่ได้เลยนะคะครู
ค่ะมันก็เขาเรียกว่า ไม่มีคำว่าแก่เกินเรียนนะคะ
ไม่มีค่ะตอนนั้นนี้
เรียนไปเรื่อยๆประสบการณ์การเรียน
ตอนนี้สี่สิบสองก็ยังต้อง ก็เพิ่งลงทะเบียนเรียนต่อนะคะ
น้องหน่อยจะฝากความจะฝากข้อคิดอะไรไว้ให้กับคนไทยบ้างไหมคะ
จะบอกว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงนะคะเพราะว่า ทุกอย่างที่เราตั้งใจทำจริงๆถึงยังไงก็ต้องสำเร็จได้แน่นอนนะคะ เอ่ออย่างหน่อยเองก็ใช้เวลาตั้งสิบห้าปีนะคะกว่าจะถึงฝั่งฝันตรงนี้ก็คืออยากจะทำงานเกี่ยวกับบัญชีแล้วก็ ได้ได้ทำสำเร็จแล้วนะคะ แต่ใช้เวลาตั้ง สิบห้า ปีนะคะ ก็อย่าท้อ ท้อได้แต่ก็อย่าถอยอย่าหยุดความพยายามและความตั้งใจยังไงทุกคนก็สามารถทำได้สำเร็จอย่างที่ตัวเองฝันได้แน่นอน ที่สำคัญต้องใจรักด้วยนะคะ คุณต้องรักงานที่คุณทำแล้วก็มีความภูมิใจในให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะงานแขนงไหน ก็มีความสำคัญนะคะ ถ้าเรารักจริงๆ ทุกอย่างสำเร็จได้แน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ